ผมขอให้ความเห็นในภาพใหญ่ก่อน ผมคิดว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้คุณเศรษฐาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นความ โชคดีของประเทศไทย
อืม
และก็โชคดีของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และก็โชคดีของ ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ที่ คนจะเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ทำอะไรตรงไปตรงมา
ค่ะ
ขณะเดียวกันผมคิดว่า อยากจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโชคดีมาก และอาจจะโชคดี มากกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำแต่ประเทศไทยก็โชคดีไปด้วย เพราะอะไรผมจึงคิดอย่างนั้น คุณถามเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
ผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยได้บันไดลงเรียบร้อย
อืม
เพราะตอนนี้เขาก็รู้ตัวอยู่ลึกๆว่าถ้าทำดิจิทัลวอลเล็ตต่อไปเนี่ย จะเกิดความเสียหาย
ค่ะ
ไม่ว่าแอปพลิเคชันที่เขาใช้ก็ยังไม่ลงตัว
อืม
ข้อมูลจะรั่วไหลได้ง่าย ขณะเดียวกันเงินทองก็ดิ้นสุดฤทธิ์จะไปเอาเงินที่ไหน มาแจก
อืม
และเงินที่จะเอามาแจกนอกจากอัตคัดขัดสนแล้วเนี่ย ไปเสียโอกาสในการที่จะใช้เงินนั้นในการพัฒนาประเทศ
อืม
มีคนท้วงติ่งเยอะ ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็มีปัญญา เขาก็มีสมอง เขาฟังคนท้วงติ่งเนี่ย ลึกๆเขาก็รู้
อืม
แต่ว่า จะทำไงนะครับ มันเพลี่ยงพล้ำหาเสียงไปแล้ว แล้วก็ จะต้องหาทางว่ายังไงก็ต้อง ลูบหน้าปะจมูกเพื่อให้ชาวบ้าน พอใจ เพราะว่าพูดไปแล้ว และชาวบ้านที่เขาหวังจะได้รับแจกเงินเนี่ย มันก็มีเยอะ
อืม
เพราะว่าเขาคิดว่าเขาได้เงินน่ะ
ค่ะ
ดีกว่าไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น เที่ยวนี้ผมกลับคิดว่าพรรคเพื่อไทยได้บันไดลงเรียบร้อย
ค่ะ
ก็คือ อ้างศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญยุบ หรือได้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีไปแล้ว และคุณเศรษฐาก็เป็นบุคคลแข่งขัน ที่จะต้องแจกเงิน 10,000 เมื่อเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย รัฐบาลใหม่คณะรัฐมนตรีใหม่ ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวครม.ใหม่พรรคการเมืองที่จะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ข้อตกลงใหม่ว่าจะเอากันยังไง
อืม
มันมีช่องในการที่จะ ลงบันไดที่ดูแล้วไม่เสียหาย
ค่ะ
อาจจะยกเลิกไปเลย แล้วก็เอาเงินนั้นไปทำอย่างอื่นที่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่า ถ้าจะให้ประชาชนได้ ก็ใช้วิธีจ้างงานหรือหาโครงการที่ทำให้ประชาชนได้ทำงานด้วย แล้วก็ได้เงินด้วย จึงน่าจะดีกว่า
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่า ยังคง ดื้อไว้เล็กๆ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะรักษาเหลี่ยมรักษาคูเหลี่ยมคูทางการเมืองเพื่อบอกว่าเราหาเสียงไว้แล้วก็ต้องทำบ้าง ก็อาจจะทำโครงการให้มันเล็กลง
ค่ะ
แจกแต่เฉพาะคนจนแจกแต่เฉพาะคนเปราะบาง แล้วก็ จำนวนเงินน้อยลง แล้วก็เปลี่ยนแทนที่จะแจกเป็นดิจิทัลประชาชนเขาก็บอกว่าเขาอยากจะได้เป็นเงินเลยคุณจะไปยุ่งยากทำไมเงินสด
ค่ะ
คุณจะโอนใส่เป๋าตังก็ได้มีแอปอยู่แล้ว และเขาก็คุ้นอยู่แล้ว ผมคิดว่าไปดัดแปลงตรงนี้เสีย ผมคิดว่า ทุกคนก็จะ happy แล้วก็เพราะว่าคนที่เขาไม่ใช่
อืม
คนยากจนคนเปราะบางคนเล็กคนน้อยเนี่ย เขาก็คงไม่มาว่าหรอกว่าทำไมเขาไม่ได้เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ไอ้คนที่จะได้จากเดิมที่เขาบอกทุกคนอายุ16ขึ้นไปได้หมด ก็ค่อยๆเปลี่ยนมาลดมาเรื่อยๆคนพวกนี้ก็ไม่มีใครว่า
อืม
ถ้ามีเงินฝากธนาคาร500,000ไม่ให้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ให้เขาก็ไม่มีใครว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะค่อยๆลดลงโดยอ้างเหตุบันไดลงในงานนี้เนี่ย
อืม
ผมว่าน่าที่จะเป็นจังหวะดีแล้วประเทศชาติก็จะได้ประโยชน์ด้วยพรรคเพื่อไทยก็จะได้ประโยชน์ด้วยคราวนี้ประเด็นถัดไปที่ผมนั่งคิดดู
อืม
พอทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยผมนั่งคิดดูว่า ถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยผมจะดีใจ
อืม
อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรามองบวก ก็คือว่าแลนด์บริดจ์ เราก็ผีผามเข้ามาโดยที่ไม่ได้ศึกษาดีพอ พอเรามุ่งมั่นจะทำ มันแลนด์บริดจ์เนี่ยมันมีงานศึกษาวิจัยออกมาสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งบอกไม่เห็นด้วยเลยไม่คุ้ม
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยเราก็ไปเลือกเอาไอ้ฝ่ายเห็นด้วยมาและในที่สุดมันก็จะเกิดไม่ได้ พอเปิดแล้วก็ไม่มีใครสนใจเพราะว่าเอกชนก็มาแล้วเขาไม่คุ้ม
อืม
มันก็จะรักษาหน้าด้วย
ค่ะ
ก็ บอกว่า มันจะทำไงได้มันเปลี่ยนรัฐบาล ก็หาเรื่องคล้ายๆกับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
เป็นมีบันไดลง
แล้วก็ หายไป
อืม
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไหมครับ
อืม
กับพรรคเพื่อไทยด้วยแล้วก็กับประเทศชาติด้วยเพราะว่าถ้าดันทุรังทำต่อไปมันไม่คุ้ม
อืม
ใครมันจะเอาเรือใหญ่ขนาดขนสินค้าขนาดใหญ่ เข้ามาจอดแล้วก็ขนสินค้าขึ้นเรือ มาลงรถไฟหรือรถบรรทุก แล้วก็วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาไปขนขึ้นขนลงอีกทีหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะไปคุ้มอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นค่าขนส่งมันก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม
และที่บอกจะสร้างความเจริญในระหว่างทางตรงนั้นเนี่ย
อืม
ในเมื่อ คนเขาขนสินค้าเขาอยากจะรีบไปแล้วคุณก็อ้างว่า จะได้ช่วยทำให้ขนสินค้าเร็วขึ้นและใครมันจะมาจอด มันจะมาจอดสร้าง demand สร้างการบริโภคสร้างความเจริญเติบโตอะไร
อืม
มันได้ไม่คุ้มเสียผมว่าโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่พรรคเพื่อไทยก็จะไม่เสียเหลี่ยมไม่เสียหน้ามากนัก
อืม
ก็ค่อยๆเลิกไปตรงนี้
อืม
ประการที่สาม
ค่ะ
ผมคิดว่า เรื่องบ่อนการพนัน ที่พยายามผลักดันแล้วก็อยาก จะมีบ่อน แล้วก็เอาไปซุกอยู่ใน การบันเทิงที่เรียกว่า Entertainment Complex
อืม
กลายเป็นมีบริการครบวงจร มีทั้งบริการทุกประเภทผมพูดแค่นี้คุณคงเดารู้นะว่ามันมีบริการอะไรบ้างทุกประเภท
ค่ะ
แล้วก็ไปอ้างว่าจะได้ดูดเงินจากคนต่างชาติ ผมจะบอกคุณให้ว่าไอ้คาสิโนเนี่ย ถ้าคนเขาจะเดินทางขึ้นเครื่องบินมาเพื่อที่จะมาเล่นคาสิโนเมืองไทยคุณต้องตอบคำถามก่อนมาทำไมเขาจึงมา
อืม
ที่อื่นมีเยอะแยะหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดให้เกิดการจ้างงานอะไรเท่าไหร่เลยเป็นการจ้างงาน จำนวนน้อยและขั้นประถมก็คือไม่ได้ใช้แรงงานอะไรเท่าไหร่เป็นคนแจกไพ่เป็นคนเดิน เสิร์ฟน้ำเป็นคนเฝ้ายาม มันไม่ได้ไปสร้างอะไรที่มันสร้างให้เกิดเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจมันพัฒนาเฟื่องฟูขึ้นมากเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เป็นเพียงแค่ คุณชวนคนมาแล้วก็ไปดูดเงินจากกระเป๋าเขามาใส่กระเป๋าเรา
อืม
พูดตรงๆนะ
ค่ะ
มันไม่ต่างอะไรกับพวก call center
อื
ที่ไปหลอกคนเนี่ย
ม
เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยน่าที่จะเป็นโอกาสดี ของประเทศไทย
ค่ะ
คุณก็บอกว่ารัฐบาลนี้ที่เคยประกาศว่าจะมี Entertainment Complex โดยการที่จะต้องให้คนมาลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นรายใหญ่แสนล้านมี8แห่งในประเทศไทย สงสัยว่าอันนี้อาจจะต้องชะลอไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเงียบหายไป
อืม
ผมว่ามันก็จะเป็นโชคดีของประเทศไทยด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าคุณมี คาสิโนหรือว่ามีบ่อนถูกกฎหมายไม่ได้หมายความว่าบ่อนที่ไม่ถูกกฎหมายมันจะไม่เกิด แต่มันมีงานศึกษาวิจัยในหลายประเทศพอมีบ่อนที่ถูกกฎหมายและตั้งอยู่เป็นเวลายาวนาน มันกลับทำให้คนแถวนั้นเนี่ยมีค่านิยมในการเล่นการพนัน แล้วมันก็จะมีบ่อนเถื่อนเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่คาดหวัง
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะ เอาบันไดลงซะ
อืมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณสามารถจะเอาบันไดลงได้ ก็คือเรื่อง กัญชา
อ่า
คุณจะเห็นไหมครับกัญชาที่เคยพูดกันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มาตั้งหลักกันใหม่เลยในเมื่อเปลี่ยนรัฐบาล ภูมิใจไทยเขาดันเรื่องกัญชาส่วน พรรคเพื่อไทยเขาก็เคยพูดมาว่าเขาไม่เอากัญชา
ค่ะ
แล้วตกลงมันจะเอากันยังไงมันมาตั้งรัฐบาลใหม่เป็นรัฐบาลเก่า มันหมดไปแล้วก็ว่ากันใหม่
อืม
ส่วนใครจะเป็นนายกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าหลายต่อหลายเรื่องที่รัฐบาลนี้ทำผิดพลาด
อืม
มาในช่วงประมาณ11 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าได้โอกาสในการที่จะกลับตัวใหม่ทำใหม่ก็จะดีกับประเทศไทยแล้วก็จะดีกับ พรรคเพื่อไทยแล้วก็จะดีกับพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่ในปัจจุบันด้วย
อืม
นะครับผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยิ่งเป็นบันไดลงที่ง่ายและงดงามที่สุด พรรคเพื่อไทยพูดได้เต็มปากเลยว่าเราไม่ได้เป็นแกนนำแล้วเพราะฉะนั้นนโยบายที่เคยบอกไว้
อืม
Digital Wallet ก็ดี Land Bridge ก็ดีเรื่อง Entertainment Complex ก็ดีทุกอย่างก็ต้องพับไปก่อนแล้วแต่ รัฐบาลใหม่แกนนำเขาจะเอาอย่างไงใครเป็นนายก ก็จะต้องมาดูแหละว่าใครจะเป็นนายกอันนี้น่าจะดีที่สุด
อื
แต่ว่า
ม
คนที่จะไปเป็นนายก เมื่อกี้คุณลองแยบชื่ออนุทิน
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยคงยาก
อืม
ที่จะได้เป็น
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าอยู่ในขั้วประเภทที่ เขายังจับกันเหมือนเดิมก็คือพรรคเพื่อไทยกระโดดข้ามขั้วมากับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ผมคิดว่างานนี้เนี่ยมันคงไปเปลี่ยนขั้ว
อืม
ไปถึงสองพรรคแฝด ที่เขาแยกกันเดินแต่เขาเคยตกลงกันไว้ว่าถ้าใครได้สสมากกว่าจะได้เป็นนายก
อืม
ก็พูดง่ายๆว่า กับลุงป้อมกับลุงตู่นี่แหละเขาเคยจับมือกันแล้วเขาก็ตั้งพรรคแยกกันไป นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณดูคุณต้องดูสองพรรคนี้เนี่ยว่าคะแนนรวมกันมันเท่าไหร่ ลุงป้อมได้ประมาณ40ลุงตู่20กว่ามันก็ประมาณ
อืม ค่ะ
60-70ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเขาเอาประชาธิปัตย์เข้ามาร่วม นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้นทันทีเลยถ้าสามพรรคนี้จับกัน
อื
แต่ประชาธิปัตย์เองก็ไม่ใช่25เป็น25
ม
ลบ 3ผมพูดแค่นี้ก็คงจะรู้ว่าลบ3หรือ4คนเนี่ยคือใคร
ค่ะ
ที่ ไม่เห็นด้วยกับคุณเฉลิมชัยกับพวก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้เนี่ยอำนาจต่อรองของกลุ่มนี้มันก็สูง คุณอนุทินกลับกลายเป็นคนที่จะต้อง
อืม
ตัดสินใจแล้วว่า จะเข้าทางนี้ไหมหรือจะเข้าทางเพื่อไทย
อืม
ถ้าจะเข้าทางเพื่อไทยก็กลายเป็นยันกัน ก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะฉะนั้นแน่นอน พรรคคุณอนุทินก็เป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนเดิม
อืม
แต่ที่ยังไม่ถึงกับจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อันนั้นคงจะยังยากเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าถ้าคุณอนุทิน กับพรรค ภูมิใจไทยอยากจะขึ้นเป็นนายกเนี่ย
อืม
เพื่อไทยเขาก็คงไม่อยากจะปล่อยง่ายๆเพราะว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่ฐานเสียง
ค่ะ
บ้านใหญ่
อืม
แย่งคะแนนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ย คุณต้องดูตัวละครที่สำคัญที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ก็คือคุณทักษิณ
ค่ะ
คุณต้องดูว่าคุณทักษิณจะหวั่นไหวอย่างไรในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
และคุณทักษิณ ยังอยากจะสู้คดีหรือยังอยากจะหนีคดี
อืม
คุณก็ตามดูต่อไปตรงนี้ก็แล้วกัน
อืม
ผมยังไม่อยากเขียนรู้ทันทักษิณ ใน section 2แต่มันก็เป็นสีสันทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมกลับมองว่าศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้มติเนี่ย มันทำให้ประเทศไทย ดูจะโชคดีขึ้น ผมอยากมองในแง่ดีอย่างที่พูดมาแล้วว่า
อืม ค่ะ
อะไรที่ผิดพลาดไว้เนี่ยก็สามารถที่จะมีบันไดลงไม่เสียหน้าแล้วก็อ้างศาลรัฐธรรมนูญบ้างอ้างว่าจะต้อง ฟอร์มรัฐบาลใหม่บ้างนโยบายเก่าก็จะต้องเปลี่ยนแปลง มันก็ทำได้ดีมันก็ดีขึ้นนะครับแล้วมันจะทำให้ประเทศเดินได้ดีกว่าเดิมถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยผมจะดีใจ
อืม
ที่มีข้ออ้าง
อืม
แต่ถ้าเดินต่อไปเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่เหลืออะไร
อืม
เพราะว่าถ้าเดินต่อไปคุณก็เห็นฝีมือที่ทำงานมา
อืม
ประมาณ11เดือนหรือเกือบปีอย่างเนี้ย
ค่ะ
คุณก็พอจะมองเห็นแล้ว ว่า ทำไป คิดไป แก้ไป ดิ้นไป
อืม
กุกขักกุกขักกุกขักตลอดเพราะว่าไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดดี
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิด พรรคเพื่อไทยยังดันเอา แพทองธารหรือคุณชัยเกษมขึ้นมา ก็ต้องรับผิดชอบต่อไปเพราะฉะนั้นโอกาสเนี้ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำ
อืม
คุณอย่าเข้าใจว่าใน11เดือนที่ทำมาเนี่ย มันไม่มีปัญหานะครับบ้านเมืองมีปัญหาหนักมาก
อืม
แล้วทุกคนก็เป็นห่วงบ้านเมือง ถามใจคนทั้งหลายที่รู้ เรื่องเศรษฐกิจรู้การเมืองระหว่างประเทศทุกคนเป็นห่วงประเทศไทยกันทั้งสิ้นแหละครับ
อืม
ดูเรื่อง สภาพการแข่งขันที่เราเนี่ยเสียเปรียบในเรื่องการแข่งขันตอนนี้เราแย่มาก
อืม
แล้วรัฐบาลก็ ทำนโยบายแต่เรื่องระยะสั้นอย่างนั้นเลยฉาบฉวย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาตรงเนี้ยนโยบายฉาบฉวยที่แก้ ปัญหาเฉพาะหน้าแจกเงินก็ดีอะไรต่อมีอะไรที่เราพูดมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ผมคิดว่า
ค่ะ
ปรับตัวสมัยปรับความคิดสมัยแล้วก็อ้างอย่างที่พูดเมื่อกี้น่าจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมก็วิเคราะห์แล้วว่าถ้าเขาลดขนาดลง
อืม
เขายังแจกในเมื่อเอาละ ผมคิดว่าพวกเราก็คงพอทำใจ ไหนๆเขาไปประกาศว่าอยากจะแจกทั้งที่ไม่เห็นด้วย
อืม
ก็ลดให้มันเหลือเล็กๆแล้วก็แจก แต่ว่าก็แจกแต่คนที่เปราะบางคนที่ยากจนจริงๆ
อืมเปลี่ยนแนวไป
หาหนทาง
อืม
หรือไม่งั้นก็เปลี่ยนให้แจกพร้อมกับจะต้องทำงาน
อืม
มันก็จะดีขึ้นเห็นไหมครับมันมีวิธีปรับได้หลายอย่าง
อืม ค่ะ
คุณสร้างงานสร้างการลงทุนที่ จ้างคนเล็กคนน้อยคนยากจนและคนชาวบ้าน นะครับมาทำงานแล้วก็ให้มีงานเกิดขึ้นและเขาก็ได้รายได้ด้วยเขาก็จะได้ภูมิใจ
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่นั่งแบมือขอแจกลูกเดียว แล
อืม้
วแจกอะไรแจกดิจิทัลคืออะไรวะดิจิทัลกูจะไปทำอะไรยังไง
ค่ะ
มันวุ่นไปหมดเลย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสร้าง ถ้าอยากจะให้รักษาของเก่าไว้บ้างเอา แปลงโครงการซะ
อืม
ให้มันมีโครงการในการลงทุนในการทำงานผสมกันกับเงินที่จะเขาจะได้รายได้ด้วย
อืม
ผมว่าชาวบ้านพูดรู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ชาวบ้านถ้าชาวบ้านไม่พอใจเป็นนานแล้ว เพราะเขาตอบว่าเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลจะแจกทันทีใช่ป่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วบอก3 เดือนแจกแน่ใช่ป่ะ
อืม
แล้วถัดมาก็6 เดือนแจกแน่
อันนี้ก็ไปปลายปีแล้ว
<laughs> มันก็เลื่อนไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแหละครับ
อืมค่ะ
ผมก็คิดว่า น่าจะมีทางบันไดลงมีช่องทางออกแล้วถ้าไม่เชื่อ
อืม
ก็ลุยไฟต่อไปเถอะครับ